มวนเถาวันป่าใบเขียว คดลดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้
อะไรอ่ะ
test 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 ฮัลโหลก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาใหม่เอาใหม่
ฮัลโหล
เอาใหม่
ฮัลโหล
เอาใหม่
ฮัลโหล
เฮ้ยพี่เอกเสียงเป็นอะไรอ่ะ
พี่ไม่ค่อยดีวันเนี้ย น้ำมูกก็มีอากาศมันเย็นๆนะพี่รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นภูมิแพ้ระบบหายใจพี่ไม่ค่อยดี
โอ้ โหอย่างนี้เราจะไป ทำเกษตรได้ไหมอ่ะมันต้องอยู่กลางแจ้งนะพี่
เฮ้ย วันนี้อย่างอื่นก่อนได้ไหมอะ
อ๋อ
เองมีอะไรจะแนะนำพี่ไหม
โอ้เอางี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวแตงพาพี่เอกไปทำสปาไป เป็นสปาหน้าเป็นสปาระบบทางเดินหายใจ
จริงเหรอ
ใจเอง
มันจะดีขึ้นใช่ไหม
แน่นอน
อ้าวแต่ก่อนจะไปลืมอะไรหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับมาพบกับผมครับเอกครับ
สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ
ในรายการเกษตรออนไลน์ by บ้านเกษตรครับ
ถูกต้อง
ซึ่งในอี พี นี้ครับน้องสาวตัวป่วนของผมนะฮะจะพาไปมีสาระในเรื่องของการรักษาอาการ
ไม่สบายเนี่ย
ไม่สบายครับซึ่งน้องสาวจะพาผมไปนะครับแต่
ป่วยๆแบบเนี้ย ใช่
เธอจะพา พี่ชายคนนี้ไปทำอะไรนั้น
ต้อง
ผมยังไม่รู้
ต้องคอยดูต้องคอยดู
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับท่านผู้ชมเอาแตงพาไป
ไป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 พี่เอกเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนพี่เอกจะไปวันนี้พี่เอกไม่สบายใช่ไหมน้องแตงจะขอดูแลพี่เอกอย่างเต็มที่
ครับ อ่าฮะ
น้องแตงจะเป็นคนไปหาวัตถุดิบไปหาอุปกรณ์ไปหาทุกสิ่งทุกอย่างน้องแตงจะให้พี่เอกนั่งอยู่เฉย
เออมา
ๆไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปนั่งอยู่เฉยๆก่อน
ไปยัง ใช่ครับถึงขั้นต้องพยุงเลยเหรอ
โอเคไป ใช่ ไม่สบายใช่ไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น่ะเห็นไหมน้องบอกแล้วเพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ไปไหนไม่ได้วันนี้น้องเลยจะพาพี่เอกมานี่
ต้มยำ
สปาไม่ใช่
เนี่ย
อ๋อของต้มยำจริงแต่เราไม่ได้ทำต้มยำถึงเราจะมีแบบเนี้ยเห็นไหมหอมแดงเอ่ยกระเทียมเอ่ยข่าขิงข่าตะไคร้แต่เราจะไม่ทำต้มยำกันนะพี่เอก
นะ เออ อ่า เออ
แต่เราจะพาพี่เอกมาสุมยา
สุมยา
ใช่แล้ว
สุมยังไง
เอ้า เดี๋ยวบอก
โอเคอ่ะมา
อืมมาการสุมยาพี่เอกนะ
ครับ
ง่ายมากมันคือการทำสปาแบบบ้านๆมันเป็นวิธีการที่เราใช้ไอน้ำเนี่ยนะคะ สูดดมไอน้ำเข้าไปซึ่งไอน้ำตรงนี้เราจะได้จากการที่เราต้ม เนี่ยสมุนไพรเหล่านี้
สูดดมไอ้น้ำเข้าไป
ใช่เพื่อทำให้ระบบเขาเรียกอะไรระบบหายใจของเราเนี่ยโล่งขึ้น
โอเค อื
เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่มีปัญหาเรื่องอาการหวัดคัดจมูก
ม อืม
นี่
อ่ะแล้วส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง
ส่วนประกอบนะพี่เอกนะง่ายมากมีหนึ่งเกลือนี่ต้องมี
เกลือ
ใช่แต่วันนี้เราพิเศษเราจะใช้เกลือนี่ไปเลยเกลือหิมาลัยตัวนี้
เกลือหิมาลัยเลย
แน่นอ
เก็บจากยอดเขาหิมาลัย
น โอ้โหหนูปีนไปเลยหนูปีนไปเลยนี่
อ้าวเกลืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมอ่า
เนี่ยมีเกลือ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับผมอ่าอ่า
ใช่ค่ะมีใบมะกรูดนี่ค่ะมีนี่
ตะ
ไม่
ตะไคร้
ไม่ใช่ตะไคร้มันคือข่าค่ะนี่มันคือข่านะคะ
อ๋อไม่ใช่ตะไคร้ครับ อ่าข่าข่าอ่าโอเคข่าข่าใหม่ๆเลยเนาะอ่ามา
มันคือข่านะถูกต้องอ่ะอันนี้ นี่ อะไรพี่
ตะไคร้
ถูกต้องมันคือตะไคร้นะคะ
อ่าไม่ทราบว่ามันเป็นตะไคร้อะไรครับเนี่ยตะไคร้แกงหรือตะไคร้หอมครับเนี่ย
มันใช้ได้ทั้งตะไคร้แกงและตะไคร้หอมนะอ่ะแล้วก็
อ๋อ อ่ามาถัดไปถัดไปเลยครับ
นี่ค่ะ นี่
ประทัดจีน
ไม่ใช่อันนี้คือดีปรี
<laughs> ดีปรีอ่ะดีปรีโอเค
นะแล้วก็ นี่
กะเพราอ่ามาอีก
ถูกต้องค่ะ นี่แล้วก็นี่
หอมแดงครับ
ถูกต้องค่ะหอมแดงเลยนี่
อ่า กระเทียมแม่
กระเทียมค่ะถูกต้อง
โอเคโอ้ทำกับข้าวได้เลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าเครื่องที่เราเอามาวันนี้เป็นเครื่องต้มยำหรือเครื่องทำแกงในครัวเราเนี่ยแหละ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำสุมยาหรือการดูแลตัวเองมันง่ายมากพี่เอกเราแค่เข้าครัวแล้วก็ไปหาเนี่ยสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเราพวกเนี้ยมาทำเป็นสุมยามาทำ
อืม อ๋อน้องแตงกำลังจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีสรรพคุณทางยาด้วย
โอ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้แต่ละตัวนี่มันทำหน้าที่ต่างกันไหมอะ
มันทำหน้าที่ต่างกันอย่างเช่นอย่างเช่นนะอ่ะตัวนี้เลย
อืม อ่ะยกตัวอย่างให้หน่อยดิ
นี่
หอมแดง
หอมแดงนี่นะคะหอมแดงหอมแดงพี่เอกจำได้ไหมตอนเด็กๆเวลาพี่เอกคัดจมูกอ่ะไม่รู้นะว่าบ้านพี่เอกเป็นบ้านแต่บ้านแตงอ่ะแม่จะทุบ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 หอมแดงแล้วไปวางไว้บนหัว
ครับ เออ อืม อืมเออของของพี่เอกก็เคยทุบทุบทุบเป่าใส่ตา
เออ โอ้ย
รักษาอาการตาอักเสบ
ว้าวค่ะสงสัยไหมว่าทำไม
อ่าเคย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 
เออเพราะว่าตัวหอมแดงเนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยไงคะเด็กที่เป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่ออกตอนคืนเขาก็จะเอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะทุบทุบทุบหอมแดงแล้วเอาไปวางบนหัวให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเขาให้เด็กอะสูดดมน้ำมันหอมระเหยเข้าไป
อืม เออ อ๋อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเหรอ
ใช่เขา
เป็นหวัดเนาะตอนเด็กๆอืม
ใช่เป็นหวัดคัดจมูกคราวนี้มันก็จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยนะคะไอตัวน้ำมันหอมระเหยเนี่ยให้มันไอ้นี่มากขึ้น
อืม
ให้ให้เขาหายใจได้โล่งขึ้นนะ
ครับอ่ะอีกสักตัวสองตัว
ตัวนี้กระเทียมกระเทียมก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะก็คือมีน้ำมันหอมระเหยและที่สำคัญคือเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยมันสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วยนะ
กระเทียม ครับ อืม
อืมตัวนี้นี่ฆ่าเชื้อได้ด้วย
ดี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 ฆ่าเชื้อได้ด้วย
อ่ะคราวนี้ตัวนี้ค่ะ ตัวข่า
อ่าฮะ
นะคะสรรพคุณของข่าเวลาเรากินพี่เอกสังเกตไหมเวลาเรากินข่านะเราจะรู้สึกแบบซาบซ่าแบบ เผ็ด
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเขาก็มีน้ำมันหอมระเหยเขามีสรรพคุณในการเรื่องทำให้แบบ
อืม ครับ
พวกถ้าเป็นท้องอืดท้องเฟ้อถ้าเรากินข่าเข้าไปนะคะหรือว่าดมน้ำมันหอมระเหยเข้าไปก็จะช่วยระบายลมระบายอากาศทำเขาเรียกว่าระบายแก๊สในท้องได้นะคะหายใจคล่องด้วย
อืม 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 มีอีกไหม
นี่
อ่ามานี่
ตะไคร้
ตะไคร้ครับผม
ตะไคร้แน่นอนว่าตะไคร้เนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยในตัวอยู่แล้วนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราได้ดีมาก
อือฮึ อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะมาทางระบบทางเดินหายใจถึงว่าเหมาะสำหรับคนเป็นหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่า ถูกต้องใช่ค่ะ
เรานี่ก็มีสาระนะ
แน่นอนแน่นอนหนู
ปกติเห็นแต่ไร้สาระพอละ
อ่ะ อ่ะนี่อีกตัวนึงลืมบอกมะกรูด
อืม ครับ
มะกรูดกับดีปีมะกรูดเนี่ยอย่างแน่นอนเลยคือเขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมคะเวลาเขาต้มไปหรือว่าเขาโดนความร้อนเนี่ยไอ้ตัวน้ำมันหอมระเหยตัวเนี้ยเขาก็จะระเหยขึ้นมาเนี่ยสังเกตไหมพี่เอกว่าทุกตัวของแตงเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยมีฤทธิ์ในการช่วยเรื่องของระบบหายใจทั้งนั้นเลย
อืม อืมดีครับดีดี
นี่นะคะวิธีการทำไม่ยากค่ะ
ครับผม
นี่เรามีหม้อต้มน้ำรออยู่แล้วนะคะนี่
อ่าฮะ ครับ ในนั้นมีไก่อยู่ตัวนึงอ๋อไม่มี
ไม่ใช่ ไม่มีไม่มี
<laughs> คิดว่าต้มยำ
วันนี้วันนี้น้องจะมาสุ่มยาพี่มา
โอเคเอามา
อ่าโอเคค่ะวิธีการง่ายมาก นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปในหม้อที่ตั้งไฟไว้แล้วเนาะ
นี่ ใช่แล
อ่าโอ้เคครับ
ว อ่ะ
อ่าครับ
พี่เอกอยากทำตัวไหนบ้างไหมอยากจะใส่ตัวไหนไหม
อ่ะอ่ะอ่ะมะกรูดอ่ะ
อ่ะมากดมาพี่เอก
กี่ใบกี่ใบ
มามากี่ใบก็ได้พี่เอกชอบขนาดไหนพี่เอกอันนี้เลย
อ่ะชอบชอบเท่านี้ต้องทำอะไรกับมันบ้าง
พี่เอกฉีก
ฉีกยังไง
ฉีกโอ้ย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 
ตกใจหมดเลยไฟช็อต
ทำไมคะโอ้ตาย โอ้ตาย
ฉีกแค่ละเอียดใช่ไหม
พอแล้วแค่นี้ก็พอแค่เหมือนเราต้มยำอ่ะ
อ่าอ่าน้องแตงใส่โล่ให้หน่อยอ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่อะไรอีกอะ
พอ คราวนี้เหลือกระเทียมเนี่ยน้องตั้งไอ้นี่ให้ทุบให้
กระเทียมกับ ตะไคร้ยังไม่ใส่เลยอันนี้ก็ยังไม่ใส่เลย
ตะไคร้ ใช่ ใช่ ตีตัวดีปีตัวนี้นะคะเราก็ใช้วิธีการนี่ค่ะ
ครับ หั่นหน่อยนึง
หั่นใช่ถูกต้อง
อ่าหั่น
จึ๊บ
มันจะไม่แสบตาเหรอครับ
หั่น ไม่พี่เอจะบอกว่าดีปีเวลาเขาต้มแล้วเขาไม่แสบตานะแต่เขาจะรู้สึกว่ามันมีแบบซ่าๆนิดนึง
เออ อ่ะ มามาจะทนแล้วกันนะถ้าอยากจะหายป่วยก็ต้องทนแล้วแหละ
อ่ะ ใส่ไปนิดนึงอ่ะพอแค่นี้พออ่า
อ่ะมายังไงต่อทีนี้
เสร็จปุ๊บรอค่ะ
รอค่ะค่ะเดือดหรือยังคะน้ำมาค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ อุ้ยยัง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 
เหรอโอ
ปิดก่อน้
ปิดฝาปิดฝาปิดฝา
ระหว่างนี้ ใช่ค่ะระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้น้ำเดือดเมื่อน้ำเดือดโอ้ลืม
อืม
ก่อนนี่
เออลืมอีกแล้ว
ลืมอีกแล้วพี่เอกก็ไม่เตือนน้อง
ใช่ พี่ก็สติไม่ค่อยดีไงคุณป่วยอ่ะ
นี่นะเวลาใส่เกลือ
อ่ะ ใส่ขนาดไหนนั่น
เอาเวลาใส่หยิบค่ะแล้วก็
โอ้ ไม่ได้ต้องถึงขั้นนั้นหรอก
เอาไม่ใช่หรอ ใส่ไปประมาณสักสามหยิบมือ
อ่า อ่า
นี่
อ่าไป
โอเค
ไม่คนสักนิดหรือ
ไม่ต้องคนใช่เราปล่อยไปอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะเดือดของเขาเอง
ไม่ต้องคนเหรอ ฮะ ปึ๊บ อ่าโอเค
นะคะระหว่างนี้เราก็รอไปนะคะ
อืม แตง
ฮะ
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยน้องลืม
อะไรเนี่ย
อย่างที่น้องบอกว่าจริงๆเราใส่ใบมะขามได้นี่คือใบมะขา
อ๋อ ที่ว่าจะจะจะให้รสเปรี้ยวใช่ไหม
ม ใช่
แล้วทำไมไม่ใส่
ลืมน้องลืมน้องลืมอ่ะเราใส่ใบมะขามก่อน
<laughs> เอาเอาใส่ใบมะขามลงไปใส่ใบมะขาม อ่าใส่ใบมะขามลง
ออกแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะคราวเนี้ยเวลาพี่จะสุ่มพี่ต้องทำยังไงบ้าง
นี่ พี่จะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูเสกมา
เอา
นี่ไง
มาแล้วเอา
เฮ้ ย ตัวผ้าขาวม้าเนี่ยจะเป็นตัวกระโจมหน้างงไหม
ครับ กระจมหน้า
ปกติเวลาเราอบสมุนไพรทั้งตัวเราจะมีกระโจมใส่ตัวใช่ไหมพี่แต่อันเนี้ยเราแค่สุมยา
นะฮะ ครับ ครับ
แปลว่าเราก็จะต้องมีส่วนที่แบบครอบหน้าเราไว้เพื่อให้ไอ้น้ำหรือว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันระเหยขึ้นมาในจมูกเราได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้เลยผ้าขาวม้า
โอ อืม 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 ครับ
ผ้าขาวม้าเป็นตัวที่เราจะใช้เป็นเหมือนแบบครอบหน้าครอบหัวเราไว้
อ๋อมาคุมเงี้ยเหรอ
เฮ้
อ๋อ
นี่เราใช้ผ้าขาวม้า
แล้วหน้าพี่อยู่ตรงไหนวะ
หน้าพี่ก็จะอยู่หน้าหม้ออย่างนี้เลยพี่
กลายเป็นคนหน้าหม้อเลย
ใช่เหรอเฮ้ยจริงไม่จริง
โอ้จะไหวหรือร้อนงี้
เฮ้ยได้ดิ
มันจะไม่สุกหรือไงเฉพาะปกตินี่มันก็สุกได้
อื ม มาเฮ้ยแต่ว่าน่าจะได้ที่แล้วอ่ะพี่เอกถือไว้
ทำมา แกะได้ไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวดูก่อนอ่ะพี่เอกแกะก่อนเลยก็ได้
เอา เอาแกะแกะ
ว้าวสุกแล้วสุกแล้วไม่ใช่สิเดือดแล้วเดือดแล้วมา
โหน่ากลัวจริงๆเลยเธอนี่
นี่นี่นะคะหนึ่งสองสาม
เออ โอ้โอ้โอ
แล้วพี่เอกคุมไปเลย
้ โอ้ยแรงจัดแป๊บเดียวเลย แรงจริง
เอาไป
โอ้โหดีมากโอ้ถ้าเมื่อกี้เองกดหัวพี่วันตายเลยนะเอาเอาอีกทีนึงอีกทีนึง
ใจเย็น ใจเย็น นะ ค่อยๆนะเอาสูงๆก็ได้สูงๆอ่ะเออ
โอเคเอาเอา
อ่ะ
ลุย
อ่ะนิดนึงอ่ะแล้วก็สูดเข้าไปลึก
โอ้
ๆเป็นไงพี่เอก
โหโล่งครับโล่งมากท่านผู้ชมหอมเหมือนต้มยำไก่บ้านเลย
โล่งหัวนะ
โหโล่งโล่ง โอ้ โหโล่งครับโล่ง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 อีกทีอีกทีอีกที
อ่ะอีกที ใช่พอนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ อย่าเอาไว้นาน
โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้พี่เอก
ปิดฝาครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยท่านผู้ชมครับสดชื่นมากเลยฮะ โอ้ โอ้น้ำตาไหลเลยครับท่านผู้ชมจริงแบบออกทุกทิศทุกทางฮะ จมูกโล่งเลยฮะตอนนี้โอ้สดชื่นมากเลยโหอากาศเย็นเจี๊ยบเดี๋ยวผมขอใส่แมสก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตใส่แมสครับโอ้สุดยอดมากนะฮะดีครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมลองมาเนี่ยนะพอก้มลงไปปุ๊บนะครับพอเราสูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจากที่จมูกเราเนี่ยตันๆอยู่นะเนี่ยดูตาผมทะลักออกมาทางตา มันก็สวนขึ้นมาเลยครับคือไอ้อย่างผมเนี่ยเคยลมครั้งแรกก็ไม่รู้แหละการว่าผมมาที่แรกผมก็ก้มใส่เลย
ใจเย็นห้ามไม่ทันน้องห้ามไม่ทัน
ขึ้นมา นะฮะท่านผู้ชมครับเข้าจมูกเข้าตาโล่งเลยนะ
ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยพี่เอกอาจจะต้องอยู่ห่างประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆให้ไอมันขึ้น
อืม ครับ อ่า เออ
ห้ามเลยนะคะแบบพี่เอกเมื่อกี้ไม่ได้นะเพราะว่า
หายไวขึ้นเลย
เพราะว่าไอน้ำเนี่ยมันมีความร้อนสูงพี่เอกพอมันมีความร้อนสูงปุ๊บพอเราเอาไปอังใช่ไหมคะบางทีเนี่ยมันจะทำให้บางคนผิวแบบบอบบางอาจจะไหม้ได้เบิร์นได้
เออครับใช่ อืม เออ ตาหวานเจี๊ยบเลย
ไม่ได้ห้ามนะคะท่านผู้ชมห้ามทำแบบพี่เอก
อ่าใช่ใช่แต่แต่ต้องบอกงี้โล่งจริงๆกลิ่นหอมขึ้นมาเลย
อืม กินอะไรคะ
ผมเมื่อกี้หิวข้าวเลยนะแต่แสบตาขนาดแสบตายังคิดถึงต้มยำไก่บ้าน
แล้วพี่เอกรู้ไหมว่าสมุนไพรต่างๆเหล่านี้แตงไปเก็บมาจากไหน
เออ อ่าที่ไหนครับ
แตงเนี่ยนะไปตะเวนเก็บจากฐานการเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรา
เฮ้ย
จริงๆครบทุกอย่างแตงบอกเลย
ที่นี่มีครบขนาดนั้นเลยเหรอ โอ
อืม้มีกะเพรา
ย
มีใบมะกรูด
อืม
มีเนี่ยข่าตะไคร้ มีหมด
ดีปี
มีหมด
มียันเกลือหิมาลัย
แน่นอนเรามีอยู่ที่ร้านกินอยู่ดี
โอ้ ย นะถึงว่าน้ำร้อนช้าน่ะใส่เกลือหิมาลัยยอดเขามันเย็นใช่เออหยอกหยอกครับท่านผู้ชมหยอกจริงๆก็
นี่ <laughs> มันหนาวใช่ไหม อ่า เนี่ยค่ะก็คือเราไปเก็บสมุนไพรพวกนี้มาจากเนี่ยที่ฐานการเรียนรู้ของเราซึ่งสมุนไพรเหล่านี้ถ้าพี่เอกสังเกตนะมันเป็นสมุนไพรที่เราควรจะมีปลูกติดครัวนะ
อืม อืม เอาจริงๆแล้วทุกบ้านควรจะมี
ใช่
สักเล็กๆน้อยๆก็ยังดีจริงๆกะเพราไม่ต้องปลูกเยอะหรอกมันปลูกแค่เขาเรียกอะไรกลุ่มเดียวเนี่ยโหเดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์เองไปเยอะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ส่วนตะคงตะไคร้อะไรขาดมันก็แทงหน่อเองอยู่แล้วก็ปลูกติดครัวเรือนไว้
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เนาะ
แล้วพี่เอกสังเกตไหมว่าอ่าเนี่ยวิธีการทำแบบนี้หรือว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้มยำเอยต้มต่างๆของของไทยเองของไทยเลยนะพวกอาหารไทยเนี่ยเขาจะมีเครื่องเหล่านี้
อืม ครับ
ติดตลอด
อื
ติดตลอดเพราะว่าเครื่องเครื่องไทยเหล่านี้นะคะพวกสมุนไพรเหล่านี้เวลาเขากินกับเนื้อหรือว่ากินกับพวกอาหารที่มีรสไขมันสูงๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยเรื่องของระบบย่อยได้ด้วยนอกจากเราเอามาสุ่มยาแล้วนะ
ม อือหือ โอ้สุดยอดมากเลย สรรพคุณทางยาเยอะมากเนาะก็จริงๆแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็มีติดครัวเรือนไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็เป็นทั้งสิ่งส่วนที่เราเอามาทำอาหารประกอบอาหารด้วยนะ
ถ้าใช่
ส่วนหนึ่งก็เป็นยาในตัวเขาก็มีฤทธิ์สรรพคุณทางยาอยู่แล้วก็ช่วยถูก
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
ครับครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นวันนี้ก็น้องสาวคนเก่งของผมวันนี้ให้เขาเป็นคนเก่งเลย จากคนไม่มีสาระวันนี้เขามีสาระ <laughs> นะครับก็วันนี้ก็ จบเรื่องการสุมยาไปใน อีพี
ใช่แล้ว
นี้นะครับท่านผู้ชมใน อี พี หน้าเราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นนะครับติดตามเอกและแตงกวาได้นะครับในรายการเกษตรออนไลน์
คอยติดตาม
by เพื่อเกษตรครับ
บายพี่พี่เกษตร
ทุกออกออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์
เวลาค่ะ
ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับท่านผู้ชมนะติดตามเราได้ใน
ถูกต้อง
อี พี หน้าครับฉะนั้นวันนี้เราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยค่ะ เอาพี่เอกสุมยาต่อไหม
มา
มาโอเคเอาถอดถอดถอดเลยเลยเลย
เองจะสุมบ้าง
มุดลงไปเลยมุดลงไปเลย
โอเค